โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ภาค 5 กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นรถอะไรกันดีอะผมยังไม่ค่อยได้เก็บเลเวลต่อเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยมีรถอะไรจริงๆสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเรามีรถอะไรกันบ้างนะครับผม ก็มี 86 มี Apollo นะ Aston Martin มี Audi มี BM อยู่ 3 คันนะครับผม โอ้โหนี่เราเล่นรถอะไรกันดีวะเนี่ย ตังค์มาอยู่ 700,000 เองเล่นรถตู้ดีไหมทุกคนนะผมมีรถตู้ฟอร์ดอยู่คันนึงเดี๋ยวเรามาแต่งรถตู้ธรรมดาธรรมดาให้เป็นรถตู้ซิ่งดีกว่าทุกคนนี่คือ Ford Transit นะครับผม Super Sport Van นะฮะโอ้ฟังจากชื่อดิ Super Sport Van แสดงว่ามันแรงนะครับผม แสดงว่ามันแรงมาก เปิดประตูดูสิ ว้าวเครื่องยนต์รู้สึกว่าเป็นเครื่องยนต์อะไรเนี่ย2 4 5 5 สูบแถวเรียงนะครับผมดูข้างในแล้วไม่แน่ใจว่ามีเทอร์โบหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ดูแล้วเครื่องถ้าจะแรงอยู่นะทุกคน ถ้าจะเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะนี่เปิดออกมา ไอ้แล้วตรงนี้ไม่เห็นเปิดอ่ะมันไม่ยอมเปิดอ๋อต้องกดเปิดแบบนี้นะครับผม เฟี้ยวฟ้าวข้างในโล่งมากครับไม่มีอะไรเลยนะ น่าจะไปทำเป็นรถบ้านเนาะรถตู้ทำเป็นรถบ้านเห็นมีหลายๆคนเห็นเมืองนอกเขาเอารถตู้ไปทำเป็นรถบ้านกันเยอะนะมีห้องน้ำในตัวด้วยโหโคตรเท่ชแวบนี่ภายในเป็นไงครับ ภายในก็ดูดีนะครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์ได้ไหมเดี๋ยว กดสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อน สตาร์ท โอ้ เฮ้ย เสียงสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เสียง นี่ ถ้าจะแรงน่าดูครับผม ผมว่าเอาเดิมๆไปขับก่อนดีไหมยังไม่ต้องแต่งอะไรมากมาย <laughs> ความเร็วนี่เข็มสุดที่220เลยนะ น่าจะเป็นเครื่องดีเซลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามัน 4,500 รอบเองนะครับ ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเครื่องอะไรนะทุกคน อ่ะงั้นวันนี้เรามาเล่นเป็นรถตู้แล้วกันเนาะ เอาไปแต่งลายสักหน่อยดีไหม เอาลายอะไรดีเดี๋ยวขอดูซิมีคนแต่งลายอะไรกันไหมบ้างนะครับผม เฮ้ยมีรถแบบว่าพยาบาลนะครับ Ford Racing เฮ้ยผมชอบลายนี้ว่ะ ลาย DHL ครับผมขนส่งต่างประเทศนะครับผม DHL นี่ เฟียวฟ้าวเฟียวฟ้าว เอาคันนี้ไปส่งของก่อนดีกว่าผมจะลองขับเดิมๆดูก่อนนะทุกคน ว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ กับเจ้า Ford Transit นะ Super Sport Van นะครับผม นี่ ออกตัวล้อฟรีอ่ะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ นี่เดิมๆนะครับ เดิมๆให้แรงว่ะ แรงอยู่แรงอยู่นี่ขึ้น100กว่าแล้ว ขึ้น120แล้วทุกคน เฮ้ยทำเป็นเล่นไป นี่ handling ดีนะครับผม โอ้โห drift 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 โชว์ drift โชว์ นี่ drift โชว์ครับ นี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปไป เดิมๆก็แรงอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปแต่งเพิ่มนะครับผม
Horizon Arcade will begin shortly.
ให้ เอา
Good luck.
ขึ้นอะไรมาวะเนี่ย ให้มันแรงกว่าเดิมนิดนึงนะครับผม เราจะไปที่ Upgrade Tuning นะครับ แล้วก็ไปที่ Custom Upgrade นะครับผม ไหนดูดิว่ามัน swap อะไรได้บ้างนะครับ swap เป็นเครื่อง 6 สูบแถวเรียงก็ได้ V8 ก็ได้ ส่วนใหญ่จะเป็น V8 นะครับ เอาเครื่องเดิมนี่แหละ แต่ว่ายัดเทอร์โบเพิ่มเอา เปลี่ยนกรองใหม่นะ เปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับผม เปลี่ยนท่อใหม่ด้วยนะแล้วก็ยัดเทอร์โบขึ้นมานะครับ เปลี่ยนยางด้วย ใช้ยางแบบว่า semi slick แล้วกันนะครับผม จะได้เกาะถนนดีมากขึ้นนะครับ มีเปลี่ยนแม็กด้วยว่ะ ไหนขอดูแม็กนี้มีอะไรสวยๆบ้างใส่แม็กนี้ดีกว่าดูเป็นรูปดาวนะครับ นี่ โคตรเฟี้ยว นี่เป็นรถขนส่งที่ไม่ธรรมดานะครับ แต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม มีลิ้นหน้าด้วยว่ะ มีแต่งข้างหน้าด้วยนะครับผม สปอยเลอร์ก็มี วัดโซ เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยววันนี้จะไปส่งของให้ลูกค้านะฮะ ฮัลโหลคุณลูกค้าอยู่บ้านหรือเปล่าครับ ผมก็เลยจะไปส่งของครับ การส่งของของเราจะไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเราจะส่งกันที่นี่เลย สนามแบบว่าออฟโรดออฟโรดนิดนึงนะครับ ของมันจะได้กระแทกกระแทกนิดนึงนะ เกี่ยวไหม <laughs> ไม่เกี่ยว เราจะมาทดสอบเลยนะผมว่ารถเรามันจะวิ่งดีขนาดไหนนะ มันต้องไปได้ทุกสถานที่นะ ทุกสภาพถนน การแข่งขันรอบนี้นะครับ จะเป็นการแข่งขันระหว่างรถตู้เท่านั้นนะครับผม มาดูซิว่ารถตู้คันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับ นี่แต่ของเราแต่งมาแล้วครับผม ใส่ยางใหม่อัปเกรดเครื่องนะยัดเทอร์โบมา รับรองว่าแรงกว่าเดิมแน่นอนเนี่ย จะได้ส่งของให้ลูกค้าแบบว่าถึงเร็วทันใจนะครับ นี่ จากบริษัท DHL นะครับ ขนส่งต่างประเทศนะครับผม ผมเคยสั่งของต่างประเทศมาก็มีบริษัทนี่แหละที่ ส่งของให้ผมนะ ไปครับผมเดี๋ยว ระดับความยาก Expert ก็พอนะครับ ยากกว่านี้เดี๋ยวจะไม่ชนะเอา จะยากเกินไปนะ มาครับ 3 2 1 let's go ไปครับ นี่โอ้โหเสียง เฮ้ยโดนแซงเฉย <laughs> เฮ้ยทำไมรถมันแรงกว่าเราวะ ไม่ได้แล้วอย่างนี้ เฮ้ยแต่เราเน้นเข้าโค้งดีครับ นี่ ไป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  เดี๋ยวไปครับทุกคน เฮ้ยทำไมตามใครไม่ทันเลยวะ มันแรงกันจังเลยทุกคนนะ ทำไมเราตามไม่ทันวะเนี่ย ไปครับไปครับเดี๋ยวไป ฮัลโหลคุณลูกค้าคุณลูกค้าอยู่บ้านหรือเปล่าครับ ตอนนี้รถขนส่งของเรากำลังจะถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าแล้วนะครับ รบกวนคุณลูกค้าช่วยมายืนหน้าบ้านหน่อยนะครับผม ไปฮะตอนนี้อยู่อันดับที่8ครับโอ้ยรถพวกนี้มันแรงจริงว่ะทุกคน นี่ขนาดเราอัปเกรดเครื่องมาแล้วนะเนี่ย เรายังตามพวกมันไม่ทันเลยอ่ะ โอ้พวกมันนี่ร้ายจริงว่ะมันแอบหมกเครื่องมาแน่เลยพวกเนี้ย ไปครับ โอ้โหขับเคลื่อนล้อหลัง ล้อฟรีทิ้งอ่ะ <laughs> เฮ้ยรถขนศพแซงไปแล้ว โอ้ my god เจอแต่รถแรงๆทั้งนั้นเลยว่ะ ดูดิ ดูดิมันจะแซงผมอยู่แล้วเนี่ยถ้าผมไม่บังนี่ผมโดนแซงไปแล้วเนี่ย ไปครับไปครับ โอ้ยตามใครไม่ทันเลย <laughs> ให้ตายเถอะทำไมรถพวกแกแรงกันจังเลย ไปครับ ยาวไปยาวไป สงสัยเครื่องเดิมไม่โอแล้วล่ะแบบนี้นะ ต้องยัดเครื่องใหม่แล้วทุกคน แต่ว่าคลาส B ขับสนุกนะไม่ได้แรงมากไป แล้วก็ไม่ได้อืดจนเกินไปนะครับ ไปครับ ไปครับอันดับ9แล้วตอนนี้ วิ่งมาครึ่งทางแล้วยังตามใครไม่ทันเลย ไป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  ทางค่อนข้าง มีหลากหลายนะครับมีทั้งทางลูกรังแล้วก็ทางเรียบนะครับผม เดี๋ยวไปครับ โอ้รถไม่ยอมเลี้ยวมาแรงจัด ไปไปไปโอ้โหตามใครไม่ทันจริงๆว่ะผมเหยียบสุดตีนแล้วนะทุกคน สุดๆแล้วนะครับ ได้แค่นี้แหละ <laughs> เออ อาจจะต้อง คือเหมือนรถ AI อ่ะมันอัปเกรดแต่เครื่องไม่ได้อัปเกรดยางอ่ะมันก็เลยแรงนะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ ว่าทางไม่ค่อยได้ใช้ประสิทธิภาพของยางมากสักเท่าไหร่นะ ว่ามีโค้งแบบไม่ได้เป็นโค้งตัวยูสักเท่าไหร่นะครับ ไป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  โอ้ตามใครไม่ทันจริงๆอะ โค้งสุดท้ายแล้ว ไม่ทันว่ะ เต็มที่แล้ว เหยียบแบบสุดๆแล้วนะครับผม ไปไปไป เอ้า ลืมเก็บ checkpoint เมื่อกี้คิดว่าเก็บโดนแล้วนะ โอ้โห จบแล้วทุกคน โอ้ เสียเทลเลย <laughs> อันดับที่12ครับผม โอ้ เซ็งเป็ดเลย ไม่ คุณลูกค้าครับ ถึงหน้าบ้านแล้วครับ ผมว่านะ เอาไปเปลี่ยนลายดีกว่า DHL ผมว่าไม่เท่ว่ะ เอาไปทำเป็นรถกู้ภัยดีกว่าทุกคน รถกู้ภัยเปิดไซเรนอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปรับคนป่วยอะไรเนี้ย ไปกันที่อัปเกรดนะครับผม custom upgrade แล้วก็ไป swap เครื่องเลยนะฮะ เครื่องยนต์เอาเป็น V8 Twin Turbo นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นขับ 4 นะครับผม จากนั้นเราก็แต่งเบรกใหม่ แล้วก็สปริงโช้คโหค่าแต่ง 100,000 <laughs> แต่ว่ารถเปลี่ยนจาก class B เป็น class S2 เลยนะทุกคน class S2 นี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า แรงมากๆเลยนะทุกคนครับ มาต่อไปก็ไปแต่งดีไซน์นะครับผม เดี๋ยวเราจะหาดีไซน์แบบว่าเป็นรถพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่โอ้ยเจอเพียบเลยทุกคน เป็นรถพยาบาลหลากหลายสีมากนะครับผม สีไหนสวยอะทุกคนนะครับ ผมเลือกไม่ถูกเลยอะ <laughs> เอาจริงเลือกไม่ถูกเลย แต่ถ้ามีแบบเป็นลายแบบเหมือนของประเทศไทยเนี่ยเป็นรถพวกปอเต็กตึงอะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะเฟี้ยวฟ้าวดีว่ะ แต่นี่เป็นรถพยาบาลรถฝรั่งทั้งนั้นเลยนะครับ ผมว่าลายแรกอะสวยสุดละ ลายหลังๆรู้สึกว่าเฉยๆนะครับ ดูซิเปลี่ยนเครื่องใหม่มาแล้วจะแรงกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผม โอ้ โหฟังเสียง โอ้โหทุกคน โอ้โห โอ้โห โคตรแรง โอ้โหแรงจัดแรงจัด แรงจัดเดี๋ยวขอปรับเกียร์ก่อนดิ เขาบอกว่ารถเราวิ่งได้เท่าไหร่346เหรอผมว่ามันได้มากกว่านี้ว่ะ เอาละครับ มาดูซิว่ารถตู้ทรานซิตคันนี้นี่จะแรงแค่ไหนนะครับ เมื่อเรายัด V8 Twin Turbo มาแล้วนะครับผม 3 2 1 go ไปครับ โอ้โหอย่างแรงครับทุกคน 170 180 190 200 ไปแล้ว โอ้โห สุดยอด ไปแล้วครับผม300แล้ว300 กว่าไปแล้วทุกคน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังไหลอยู่นะครับ ตรงนี้ลงเนินครับ350ครับผม โอ้โหบอกเลยว่า ไปรับคนป่วยนี่เร็วทันใจแน่นอนนะครับ355ครับ58 59 60ไปแล้ว360ไปแล้วโอ้ my god ยังต่อยังไปได้อีกยังไปได้อีก370 <laughs> แรงเกิน374นะครับผม สุดยอดแห่งความแรงครับ75ไปแล้ว โอ้แรงจัดแรงจัด แรงแบบแมปโหลดไม่ทันนะคิดดูดิ โอ้โหแน่นอนว่ะ สุดยอดแห่งความแรงครับ ไหนมุมมองคุณโอ้โห อยู่ข้างในรถนี้แบบ รู้สึกเสียวเลยว่ะ ไปครับ300กว่านะแช่ไปได้ยาวๆนะครับผม วู้ฮู้ สุดยอดแห่งความแรงเดี๋ยวเราจะขโมยรถพยาบาลนะครับผมมาแข่งขันดูนะครับดูซิว่าเราจะแรงสู้คนอื่นไหวหรือเปล่านะครับผมกับสนามนี้ครับ แข่งรถกันในเมืองนะครับผมพลาซ่าเซอร์กิต มาครับ กับสนามพลาซ่าเซอร์กิตนะครับผม ดูซิว่าเราจะตามใครทันหรือเปล่า พร้อม 3 2 1 ไป เจอรถตู้ทั้งนั้นนะครับผม โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องแต่ละคัน แต่ละคันเอาเรื่องครับ เราก็เอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน แรงจัด โอ้โหโห ไปครับ เบียดครับเบียดครับ แข่งในเมืองทางเลี้ยวเยอะดีนะครับผม โอ้โหโอ้โหแหกโค้ง ไอ้คันข้างหน้ามันไปไวมากเลยว่ะ ไปครับ หลบรถพยาบาลหน่อยเฮ้ย จะรีบไปรับคนป่วย หลบหลบหลบได้หลบโอ้โหต้องดิฟเข้าโค้งแล้วแหละ ไอ้คันข้างหน้าไปไวมากเลยมันไม่ใช่รถตู้นี่หว่าเป็นรถกระบะนี่หว่าข้างหน้า มันอยู่ segment เดียวกับเราได้ไงวะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะแซงมาให้ได้ เดี๋ยวจะแซงให้ดูโอ้โหแต่เดี๋ยวยากมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาชนก้อนหินนี่กู <laughs> ขับรถภาษาอะไรนี่พี่อั๋น อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหกโค้ง <laughs> ทำไมไม่ทำกำแพงตรงนี้โธ่ แหกโค้งโชว์ไปเลยเมื่อกี้ ไปครับ อย่าไปอย่าไป โอ้ยคันข้างหน้ามันแรงจริงว่ะ มันผิวมันผิว เราอะแรงแต่ว่าเราไม่ผิว ไปครับ ไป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 โอ้โหมันแรงจริงว่ะ หลบรถพยาบาลหน่อยครับ จอดให้รถพยาบาลไปก่อนก็ดีนะครับ ไปเว้ยไปเว้ย โอ้โหเบรกไม่ทันแล้วเมื่อกี้ ขับแบบนี้เลยแล้วกันใช้กำแพงเบรก แทบจะดิฟเลยครับ ไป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  อย่าไปอย่าไป โอ้แทบดิฟทุกโค้งเลยผมอะ ไปเว้ยไปเว้ย ใช้กำแพงเบรกครับดีที่สุด <laughs> แข่งกันทั้งหมด3รอบเลยครับผม โอ้โหผมใช้กำแพงในการเลี้ยวแล้วกัน ไปเว้ยไปเว้ย เฮ้ยผมจะแซงไม่ได้แล้วเนี่ย นี่แซงได้แล้ว แต่ว่าแหกโค้งโชว์ ดับหนึ่งนะครับผมเอาเรื่องเอาเรื่อง รถพยาบาลซิ่งครับรอบสุดท้ายแล้วไป เดี๋ยวไปครับ เล่นเป็นทามิยาเลยตอนเนี้ย เพราะว่ารถเรามันไม่ยอมเลี้ยวไง ไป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  ดิฟโชว์เลยแล้วกัน ไปครับ ไปไว้มันยังตามเรามาอยู่อะ <laughs> ขับรถอะไรผมเนี่ย เอาเรื่องทามิยา นี่วิธีเข้าโค้งที่ดีที่สุดนะครับ <laughs> รับรอง AI ตามไม่ทันแน่นอน ไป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  AI บอกมึงเล่นอะไรของมึง <laughs> ไปครับไปครับ อย่าไปมันเลี้ยวยากกว่ารถตู้อะ ด้วยเพราะว่ามันหนักด้วยหรือเปล่า เอา เมื่อกี้คิดว่าเก็บ checkpoint ได้แล้วนะ ปึ๊บโอเค ไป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  โอ้ถ้าเป็นคลาส S2 รถปกติเนี่ยมันเลี้ยวได้ไปแล้วเนี่ย นี่เป็นรถตู้เลี้ยวยากมาก ไปครับ ยิงยาวไปรอบสุดท้ายแล้ว เย้ มารับคนป่วยถึงที่ <laughs> <laughs> ไม่วันนี้หยุดงานวันนี้ไม่ได้ไปรับใครนะครับผม วันนี้เราเอารถมา test เฉยๆนะฮะผมว่าเอาไปแต่งทำเป็นรถ drift ก็น่าจะมันอยู่เหมือนกันนะทุกคน รถตู้ drift มันจะเป็นยังไงวะจูน anti-roll bar ข้างหลังให้แข็งๆหน่อยนะครับมันจะได้ตูดออกเยอะๆหน่อยนะครับผมประมาณนี้ดูก่อนนะลองดูแค่นี้ก่อนนะ drift เหมือนมันจะ drift ยากอยู่นะทุกคน ไอ้แต่พอ drift ได้อยู่ drift ประมาณเกียร์3เกียร์4นะทุกคนเดี๋ยวผมไปดูบนเขาก่อนนะครับ บอกเลยถ้ามีคนป่วยอยู่นี่ บันเทิงเลยนะทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ drift ยากนะแต่ว่าพอ drift ได้นะครับ เนี่ยพอ drift ได้อยู่นะ จะลอง drift ขึ้นเขาดูนะครับ นี่ ว้า ไปครับ drift ขึ้นเขา drift ขึ้นเขา อ๋อเป็นไงเป็นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหกโค้ง ปรับใหม่ปรับใหม่ ประมาณนี้ โย่ อ๋อโคตรซิ่งโคตรซิ่ง อ๋อ drift ยาวๆไปยาวๆไป ว้า <laughs> drift รับคนป่วยครับผม นี่ drift รับคนป่วยมาแล้ว ชวบ โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง ยาวไปยาวไป พยายาม drift สวยๆนะแต่มันไม่สวยให้อะ ยาวไปครับ ปรับเซตหลังสักหน่อยดิ สัก98ดีกว่า รู้สึกว่าล้อหน้ามันหมุนเยอะไปหน่อย นี่ไปครับ drift โชว์ drift โชว์ ยาวไป ว้า รถตู้ก็ drift ได้ว่ะทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่อง ไม่ใช่ขี้ๆนะ ไปครับยิงยาวไป ไปครับผม โอ้ยแหกโค้ง มาแรงจัด ยาวไปยาวไป ตรงนี้ดึงเบรกมือสไลด์ยาวๆเหยียบ โอเคโค้งหน้าดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือแล้วก็เหยียบ โอ้แรงไม่พอ เอ้ยเอาเรื่องอยู่ อย่าไปพี่น้อง อย่าไปพี่น้อง
You have arrived at your destination.
เย้ เอาเรื่องว่ะรถตู้ก็ดิฟได้ว่ะทุกคน และดิฟมันด้วยนะประเด็น ไปขาลงขาลง มีขาขึ้นแล้วก็ต้องมีขาลงครับ ไปครับผม ขาลงอาจจะเร็วหน่อยนะครับผม ขาลงเร็วนิดนึง ยาวไปครับ บ้าบ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยท้ายลอยท้ายลอย บ้าเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ ยาวไปครับยาวไปครับ มาเร็วนิดนึงแหกโค้งเลย ตรงนี้ดึงเบรกมือครับนี่สไลด์ยาวๆ วู้ฮู้ดึงเบรกมือยาวๆไป นี่ เอาโหโคตรสวย รถตู้ก็ดิฟได้นะจ๊ะ โอ้โหดิฟจนแหกโค้งนะครับ เอาเรื่องอยู่ เครื่อง V8 นี่แรงมากเลยว่ะทุกคน อย่างแรงอย่างแรง อย่าไปอย่าไปพี่น้อง โอ้โหมันมาก ยาวไป ยาวไปโอ้โห ยอด กำลังไปรับผู้ป่วยนะครับผมผู้ป่วยอยู่ตีนเขา โรงพยาบาลอยู่บนเขานะ <laughs> ใช่เหรอพี่อั๋น แบบนี้ก็ได้เหรอ ครับ ครับโอ้โหสไลด์ยาวๆ อาจจะดิฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าความมันเต็มร้อยแน่นอนนะฮะ ความมันเต็มร้อยแน่นอนนี่โค้งโค้งโค้ง ไปโค้ง ยาวไปครับ โอ้ย ไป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  มันดีว่ะ เย้ ว้าวสุดยอดและนี่ก็คือรถตู้ดิฟนะครับผมลายแต่งเป็นรถพยาบาลนะครับประเทศอะไรก็ไม่รู้เนี่ยก็ไม่คิดนะว่ารถตู้มันจะดิฟได้นะครับผม <laughs> เอามาดิฟดูก็มันดีเหมือนกันนะ เจ๋งดีเจ๋งดีนะอ่ะวันนี้ก็เล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมกันนะครับก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย ลงเขามันเลย วู้ฮู้